สวัสดีค่ะ มีคุณพี่ท่านหนึ่งนะคะ คอมเมนต์ใน YouTube บอกว่าช่วยสอนตั้งช็อตกาแฟหน่อยค่ะ ได้เลยค่ะ ข้อมูลที่เพื่อนๆจะได้รับชมและรับฟังดังต่อไปนี้ เป็นข้อมูลที่มาจากประสบการณ์ตรงของสำลีนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีวิธีที่มันดีกว่านี้ หรือว่าเพื่อนๆมีวิธีที่เพื่อนๆใช้อยู่แล้วก็สามารถ พิจารณาใช้ตามความเหมาะสมของเพื่อนๆได้เลยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าตั้งช็อตยังไง การตั้งช็อตเนี่ยไม่ใช่ตั้งแค่ตอนเช้านะ จะต้องตั้งทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนบ่ายค่ะ ทำไมถึงต้องตั้งเช้าและบ่าย ก็เพราะว่าอากาศนะคะมันมันต่างกัน มันก็จะส่งผลในเรื่องของการไหลของกาแฟค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องตั้งทั้งเช้าและบ่ายค่ะ เปิดร้านนะคะ เปิดร้านตอนเช้าเนี่ย เราจะต้องเติมเมล็ดกาแฟนู่นนี่นั่น แล้วก็เซตร้าน set station set บาร์ใช่ไหมคะ หลังจากที่เรา set station set บาร์เสร็จเรียบร้อยแล้วสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือการตั้งช็อตค่ะ มาถึงเนี่ยเราจะทำช็อตแรกนะคะ ซึ่งมันจะเป็นเมล็ดกาแฟที่อาจจะคงค้างอยู่ในโถบดของเรานะคะ เรากดออกมาทำกาแฟออกมา แก้วแรกเนี่ยเราจะไม่เสิร์ฟลูกค้านะคะ เราจะมาทำการเสิร์ฟลูกค้าหลังจากที่เราตั้งช็อตเสร็จแล้วค่ะ วิธีการตั้งช็อตนะคะ ก็คือเราจะต้องชิมช็อตกาแฟ espresso ค่ะ จริงๆแล้วก่อนหน้านั้นนะคะ ที่สำลีเคยทำร้านกาแฟ specialty เขาจะไม่ได้เช็คแค่ช็อต espresso นะ เขาจะเช็คทั้งเขาจะเช็คช็อตทั้งหมด ห้า รายการเลยค่ะ จะมี espresso ช็อตนะคะ ลาเต้ร้อน ลาเต้เย็น อเมริกาโน่ แล้วก็ flat white ค่ะ แต่คราวนี้นะคะ หลังๆมาเนี่ยก็เริ่มรู้สึกว่าเขาขยายสาขาเยอะขึ้น แล้วจะต้องเช็คช็อตทั้งเช้าและบ่ายเนี่ยมันรวมๆกันแล้วประมาณ สิบสอง แก้ว สิบสาม แก้ว หรือ สิบห้า แก้วต่อวันนะคะ มันก็คือเป็นต้นทุนที่จะต้องแบกรับไว้ หลังๆมาก็คือเริ่มที่จะเช็คช็อตแค่จะเป็น espresso ช็อตค่ะ ซึ่งประมาณ สองถึงสาม ช็อตเนี่ยก็จะได้แล้วนะคะ มันก็จะ ในเรื่องของต้นทุนด้วยนะคะ สิ่งที่จะต้องเตรียมในการเช็คช็อตนะคะ ก็จะมีน้ำเปล่าค่ะ ดื่มเพื่อที่จะล้างปากของเรานะคะ จากนั้นก็เริ่มทำ espresso เลย คือการ test ช็อตอ่ะมันก็คือการชิม espresso ช็อตว่ามันเป็นไปตามมาตรฐานร้านของเราไหม ซึ่งมาตรฐานร้านของเราเนี่ย ใครจะต้องใครจะต้องเป็นคนรู้ ก็คือจะเป็นบาริสต้าที่จะต้องรู้ว่าเมล็ดกาแฟที่ทำออกมาเนี่ย มันเป็นมันมีคุณภาพที่เหมือนเหมือนกันทุกแก้วไหม มีอะไรที่แตกต่างออกไปไหม อย่างเช่นเปรี้ยวเกินไปหรือว่า ขมเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การ test ช็อตสำคัญเลยก็คือการปรับเบอร์บด ถ้าเกิดว่ากาแฟไหลเร็วเกินไป อย่างเช่นสกัด กาแฟ สิบ วิ แล้วน้ำกาแฟไหลออกมา สี่สิบมิลลิลิตร อย่างเงี้ย อันนี้คือเร็วเกินไป แต่ถ้าไหลช้าเกินไปก็คือ กาแฟ สี่สิบมิลลิลิตร สกัดใช้ระยะเวลา หนึ่ง นาทีอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจนนะ วิธีแก้ไขคือทำยังไงก็คือจะต้องปรับเบอร์บดค่ะ แต่ว่าในการที่ test ช็อตในตอนเช้าและตอนบ่ายเนี่ย คือเราอะรู้อยู่แล้วว่าเบอร์บดปกติเราใช้แค่ไหนใช่ปะ เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องหมุนไป สิบ เบอร์อะไรประมาณนั้นนะคะ ไม่ต้องหมุนไปเยอะขนาดนั้น เราก็แค่จะปรับแค่ หนึ่งถึงสอง เบอร์เพื่อให้กาแฟเนี่ยมันไหลในระยะเวลาที่ เป็นมาตรฐานร้านของเรา ถ้าอย่างเช่นสำลีเซตไว้ที่กาแฟสกัดที่ ยี่สิบห้า วินาทีถึง สามสิบ วินาทีใช่ไหมคะ ถ้าเกิดมันมากกว่านั้นเนี่ยสำลีก็จะปรับเพิ่มปรับลดขนาดของเบอร์บดนั่นเอง อันนี้คือ อันนี้คือเป็นวิธีการที่จะเซตช็อตนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสกัดกาแฟกันเลยนะคะ สำลีจะใช้โดสก็คือ สิบเก้า กรัม ในทุกๆในทุกๆแก้วนะ อ่ะ สำลีจะใช้โดส สิบเก้า กรัมนะคะ ก็คือผงกาแฟที่บดออกมาเนี่ย สิบเก้า กรัม ทีเนี้ยเวลาที่เราจะตั้งช็อตอะคือเราจะต้องกำหนดตัวแปรอะให้มันเหมือนเหมือนกัน เพื่อที่เราอะจะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับช็อตกาแฟของเรานะคะ อย่างเช่น ถ้าเรามาใช้ผงกาแฟ สิบเก้า กรัม แล้วช็อตต่อไปใช้ ยี่สิบ เนี่ย เราก็จะไม่รู้ไงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับช็อต มันเกิดปัญหาเนี่ยมันเกิดที่จุดไหนอ่ะเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำให้ตัวแปรมันคล้ายๆกัน แล้วมาดูว่า อ๋อ มันเกิดจากตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วเราจะได้แก้ได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วในเรื่องของช็อตเนี่ยก็จะสำคัญมากๆก็คือที่เบอร์บดนะคะ แล้วก็ที่เครื่องว่าสะอาดไหม เวลาที่สกัดออกมาแล้วได้กลิ่นแปลกๆเนี่ย เราต้องดูว่า เฮ้ย เราล้างเครื่องหรือเปล่า เครื่องมันมีเศษกาแฟหรือผงกาแฟอะไรติดอยู่ไหม อ่า บาสเกตสะอาดไหม ประมาณนั้นค่ะ โอเค มาเริ่มทำกันดีกว่า จริงๆอ่ะมันมีรายละเอียดยิบย่อยมากกว่านี้นะ แต่ว่าเอาให้ใช้งานในร้านได้แบบปุบปับแล้วกันเนาะมาสกัดกาแฟกันเลยค่ะ มาดูกันว่าช็อตนี้จะไหลที่เท่าไหร่ ซึ่งสำลีก็จะตั้งช็อตไว้เนี่ยที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงสามสิบ วินาที อันนี้คือเป็นระยะเวลาที่สำลีรับได้นะคะ ในปริมาณกาแฟที่ออกมา สี่สิบ มิลลิลิตร นะคะโอเคค่ะ ช็อตของสำลีก็ออกมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็อยู่ในระยะเวลาที่สำลีกำหนดไว้นะคะ เดี๋ยวให้ดูช็อตใกล้ๆ นี่นะคะ ก็คือช็อตกาแฟที่เราสกัดออกมา โอเค ทีนี้เรามามาชิมกันดีกว่าค่ะ ก็ดื่มน้ำเปล่าล้างปากไปอีกรอบ นี่ค่ะ ช็อตกาแฟของเรา ให้ใช้ช้อนนะคะ ที่เป็นช้อนสำหรับดื่มกาแฟ แต่เราไม่มี เราขอใช้อันนี้นะ ขออภัยด้วย ก็คือปาดครีมาออกไปนะคะ แล้วก็ตักกาแฟออกมา จากนั้นนะคะ ให้ซูดเข้าไปให้กาแฟมันสเปรย์ทั่วลิ้นของเรานะคะ อารมณ์ประมาณเนี้ย แล้วก็ แล้วก็ลิ้มรสชาติดูว่ามันปกติไหม มัน มันเปรี้ยวไปไหม ปกติมันไม่ได้เป็นรสนี้อะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเราทำกาแฟทุกวันเราชิมทุกวันเราจะรู้ไง ซึ่งในตรงตรงเนี้ยมันจะเป็น skill เรื่องของ skill บาริสต้านะคะ คือถ้าจะให้สำลีแบบเล่าให้ฟังอ่ะ มันไม่ได้แบบ มันไม่ได้อารมณ์เหมือนเทนม หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร แล้วทุกคนจะเทได้เหมือนเหมือนกันนะคะ คือเรื่องของการชิม เรื่องของ sensory มันจะลึกมาก คือตรงเนี้ยถ้าเพื่อนๆอ่ะจะไปหาความรู้เพิ่มเติมไปเรียนอ่ะ ก็คือลงคอร์สกับ เอส ซี เอ Thailand ซึ่งคอร์สหนึ่งอ่ะมันแบบมันแพงอ่ะ แปดหมื่น จริงๆแล้วเราก็สามารถที่จะชิมทุกๆวันเพื่อที่จะให้เราพัฒนา skill นี้ได้เหมือนกันนะ ก็หาข้อมูลอ่านอ่านอ่านเยอะๆ แล้วก็ลองทำนั่นแหละค่ะ มันก็จะช่วยได้ ช็อตกาแฟ espresso ที่ดีนะคะ ก็จะมีความเปรี้ยว ความหวาน ความขม ความอูมามิอยู่ในลิ้นของเรานั่นเองนะคะ นี่หรือว่าเพื่อนๆจะทำตารางแบบนี้ก็ได้นะ เป็นกระดาษเล็กๆนะคะ เพื่อที่จะบันทึกว่า ตัวเองเนี่ยชิมกาแฟออกมาในทุกๆวันเนี่ยได้รสชาติแบบไหนบ้าง ทำเป็นกระดาษเล็กๆ แล้วก็เขียนว่าเปรี้ยวหวานเค็มขมอูมามิ แล้วให้คะแนนนะคะ ห้าคะแนน ลองดูซิว่าเราจะให้คะแนนความเปรี้ยวความหวานความขมความอูมามิของกาแฟแก้วนั้นในเช้าและบ่ายเนี่ยกี่คะแนน จากนั้นเนี่ยเราก็จะเริ่มประเมินได้ค่ะว่าอ๋อประมาณนี้ คือหวานคือเปรี้ยวคือขมคือเค็มอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปชิมร้านกาแฟต่างๆเนี่ยไปชิมเยอะๆ ลองไปชิมเมนู espresso หรือเมนูอะไรที่เพื่อนๆชอบก็ได้แล้วประเมินดูว่าที่ร้านเราเป็นแบบนี้ ที่ร้านนี้เป็นแบบนี้มีอะไรแตกต่างกัน อันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการชิมช็อตได้เยอะเลย สำลีก็ทำแบบนั้นนะ สำลีก็ไปไล่ชิมช็อต espresso หลายๆร้าน แล้วก็ลองดูว่าเราอ่ะชอบ espresso ช็อตแบบไหน เมล็ดแบบไหนนะคะ อันนั้นมันก็จะตรงตาม taste ของเรา แล้วเราก็จะได้เรียนรู้ในเรื่องของการชิม espresso ด้วย <laughs> เราใช้วิธีนี้ ถ้าเพื่อนๆอยากจะลองใช้แบบเราก็ไปลองดูนะ ช็อตกาแฟของสำลีนะคะ อยู่ในระดับที่สำลียอมรับได้ก็คืออยู่ในระดับที่ ไม่ได้ไหลเร็วเกินไป ไม่ได้ไหลช้าเกินไปนะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆเจอปัญหาไหลเร็วเกินไปจะแก้ยังไงนะคะ ก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยไปแก้ที่เครื่องบดของเพื่อนๆค่ะ ก็คือถ้าไหลเร็วเกินไปให้ปรับให้มันละเอียดขึ้นนะคะ เพื่อที่จะเวลาที่กาแฟไหลสกัดออกมาเนี่ยเขาก็จะได้ ช้าลงแล้วได้ตาม ระยะเวลาที่เพื่อนๆตั้งไว้ ถ้าเกิดว่ามันไหลช้าเกินไปล่ะ ก็แปลว่าเมล็ดของเพื่อนๆเนี่ยเบอร์บดของเพื่อนๆเนี่ยมันละเอียดเกินไป น้ำไม่สามารถที่จะไหลกาแฟสกัดออกมาได้นะคะ เพื่อนๆก็จะต้องปรับให้มันหยาบขึ้น หนึ่ง เบอร์ถึง สอง เบอร์ ไม่ต้องปรับเยอะนะคะ ค่อยๆปรับทีละเบอร์ถึง สอง เบอร์ จะได้รู้ว่า มัน <laughs> ผิดปกติที่ตรงไหนนั่นเองนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ระยะเวลาในการที่จะตั้งช็อตเนี่ยก็ไม่ควรเกิน สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าร้านที่ยุ่งๆวุ่นๆขายเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราใช้เวลาในการตั้งช็อตนานเกินไปลูกค้าก็จะรอนาน อันนี้เป็นประสบการณ์ตรงของสำลีนะที่เคยเจอ คือตอนนั้นด้วยความที่เราอะไปเซตร้านใหม่แล้วก็เปิดร้านใหม่เนาะ เราก็ยังไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการตั้งช็อต เราก็ตั้งช็อตซะนานเลย คือเราอะต้องการที่จะส่งมอบกาแฟที่ดีที่สุดให้ลูกค้า แต่บางทีลูกค้าในมุมมองของเขาเขาก็ไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าใจอะเนาะ คือเขามาอยากกินกาแฟสั่งกาแฟก็คือต้องได้นะ ณ ตอนนั้น หนึ่งถึงสอง นาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ มาแชร์ให้ฟังเนาะจากประสบการณ์ว่าสำลีทำยังไงบ้างกับการตั้งช็อตกาแฟเซตร้านกาแฟในตอนเช้านะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆนะ คือถ้าเกิดว่ามีข้อมูลตรงไหนที่สำลีไม่ได้พูดไปในคลิป หรือว่ามีข้อสงสัยอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถคอมเมนต์มาใน YouTube หรือว่าใน Facebook ก็ได้นะคะ เดี๋ยวสำลีก็จะหยิบยกมาตอบคำถามให้ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ อ๋อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับสำลีด้วยนะ สำลีไม่ได้มีแค่ช่องทาง YouTube นะ มีทั้ง Facebook มีทั้ง ไอ จี แล้วก็ TikTok ด้วย ก็ฝากเข้าไปกดติดตามได้ตามความชอบเล่นของเพื่อนๆเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไปแล้วค่ะ